ดาว Nuceria เป็นดาวประเภท Civilized World อยู่ใน segment Ultima ด้วยความที่ดาวดวงนี้ถูกปกปิดข้อมูลโดยจักรวรรดิทำให้ข้อมูลที่มีค่อนข้างน้อย แต่ก็มีบันทึกเล่มหนึ่งใน Library Sanctus หอหนังสือแห่งเทอร่า เป็นบันทึกที่ชื่อว่า Liber Mellum Liber Mellum ได้เขียนว่าดาว Nuceria เป็นดาวประเภท Civilized World ที่ชนชั้นนำมีความเป็นอยู่ที่ดีมาก ผิดกับชาวบ้านที่ค่อนข้างจะอดอยาก และเพื่อป้องกันการกบฏจากความอดอยากชนชั้นนำจึงจัดสนามประลองกลาดิเอเตอร์ขึ้น เพื่อใช้ความบันเทิงมาบดบังความทุกข์ยาก และประชาชนก็ถูกใจสิ่งนี้ครับ ซึ่งนักสู้ในสนามประลองหนึ่งในนั้นก็คือ Primarch Angron ไม่มีใครรู้ครับว่า Angron มาโผล่เป็นนักสู้ได้ยังไง แต่ก็มีเรื่องเล่าปากต่อปากว่า Primarch Angron ถูกค้นพบโดยชนชั้นทาสที่ภูเขาแห่งหนึ่ง พวกนักสู้นี่คือชนชั้นทาสนะครับ เป็น Angron ในสภาพพงาบพงาบ ร่างกายก็เต็มไปด้วยร่องรอยการถูกทารุณกรรม และยังว่ากันว่าต่ออีกว่า สิ่งที่ทำให้ Angron ต้องตกอยู่ในสภาพนี้คือเผ่าเอลดาครับ เผ่าเอลดาเห็นอนาคตแล้วรู้ว่า Angron จะเป็นอะไรในภายภาคหน้า ก็เลยพยายามจะสังหาร Angron และพวกทาสก็พา Angron เข้าเมืองหลวงของดาว Nuceria เพื่อเอาไปขายให้ชนชั้นปกครอง ซึ่งชนชั้นปกครองก็รับซื้อครับ ซื้อ Angron มาเป็นนักสู้ และนักสู้กลาดิเอเตอร์ทุกคนจะต้องถูกหมุด Butcher Nail ตอกใส่หัว หมุด Butcher Nail คือเทคโนโลยีมนุษย์จากยุค Dark Age of Technology ที่พอตอกใส่หัวผู้ใดก็ตามผู้นั้นจะแข็งแกร่งก้าวร้าวใจเด็ดและเลือดเย็นแบบเหนือมนุษย์ Angron เขาต่อสู้ในสนามกลาดิเอเตอร์ไม่กี่เดือนก็สังหารคู่ต่อสู้ตายไปหลายร้อยคนแม้จะมีชื่อเสียงแต่ Angron ก็คิดหาวิธีจะหลบหนีไปใช้ชีวิตอิสระอยู่ทุกวันครับ และพยายามหนีอยู่หลายครั้ง จนสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่าตัวเองคนเดียวไม่สามารถหนีได้แน่ๆ Angron จึงรวบรวมเหล่าทาสนักสู้ทั้งหมดลุกฮือขึ้นต่อต้าน และฝั่งชนชั้นปกครองก็จัดกระสุนพระราชทานใส่กบฏ Angron พวกทาสนี่ตายเป็นใบไม้ร่วง จนสุดท้ายนักสู้ที่ลุกฮือรวม Angron แล้วเหลือรอดชีวิตแค่ 2,000 คนเท่านั้น และไอ้ 2,000 คนนี้ก็หนีไปกบดานที่ภูเขาลูกเดียวกัน กับที่พบ Angron ในตอนแรกนั่นแหละครับ Angron และพวกอยู่บนภูเขาประมาณ 2-3 ปีชนชั้นผู้นำก็ส่งคนมายิงเป็นระยะ แต่ปัญหาจริงๆของกลุ่มกบฏ Angron คือความอดอยากครับ จนสุดท้าย 2,000 ในตอนแรกก็ลดลงเหลือแค่ครึ่งเดียว และ Angron ก็ได้ตั้งชื่อกลุ่มกบฏกลาดิเอเตอร์ของเขาว่า World Eater จนกระทั่งในปีที่ 899 ในสหัสวรรษที่ 30 กองทัพปราบกบฏจำนวนมหาศาลของชนชั้นนำก็เคลื่อนทัพขึ้นมาบนภูเขาเพื่อปราบกบฏนักสู้กลาดิเอเตอร์ World Eater แต่ยังไม่ทันได้สู้จู่ๆร่างของ Angron ก็ถูก teleport ขึ้นยานขององค์จักรพรรดิและจักรพรรดิก็ได้มอบตำแหน่ง Primarch ลำดับที่ 17 และ Space Marine ลำดับที่ 12 ให้เขาปกครอง แต่ Angron บอกพูดเหี้ยอะไรไอ้แก่ส่งกูกลับเดี๋ยวนี้นะ เพื่อนกูข้างล่างจะตายกันอยู่แล้ว Angron เหวี่ยงมือจะเปิดจักรพรรดิแต่องครักษ์กล้วยหอมคัสโตเดสก็มาหยุด Angron เอาไว้ Angron ก็ทุบคัสโตเดสตายห่านทันทีไปหนึ่งตนก่อนที่จักรพรรดิจะใช้พลังจิตตรึงร่างเขาเอาไว้ Angron บอกตัวกูได้ตายไปพร้อมกับเพื่อนกูแล้วที่มึงเห็นอยู่นี่คือวิญญาณเท่านั้นจักรพรรดิบอกเพ้อเจ้อไอสัตว์เป็นผีกูก็จะใช้งานและจักรพรรดิก็สั่งเคลื่อนยานช้าๆ Angron ก็วิ่งไปดูเพื่อนถูกยิงตายไปทีละคนทีละคนผ่านกระจกด้านข้างและแล้วกองยานของจักรวรรดิ Imperial of Man และ Angron ก็จากไปพร้อมกับกลุ่มกบฏบนภูเขาที่ถูกทหารยิงจนตายทั้งหมดและในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึง Primarch Angron ทรชนคนคิดบวกแห่งจักรวรรดิมนุษย์ใน Warhammer 40k ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับกด pause เพื่อสแกนหรือโอนตรงเพื่อสนับสนุนไม่ทันยังไงใต้ description มีขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ Space Marine Legion ที่ 12 ว่ากันว่าเป็น Legion ที่คัดคนมาเข้าโดยเลือกคนที่ก้าวร้าวเท่านั้นครับและ Space Marine Legion นี้ก็ได้เริ่มภารกิจในสงครามรวมชาติและทำผลงานได้ดีแม้จำนวนค่อนข้างน้อยแต่ด้วยความกล้าหาญและดุร้ายจักรพรรดิจึงตั้งชื่อ Space Marine Legion นี้ใหม่ว่า War Hound และได้เก็บ Space Marine Legion ที่ 12 หรือ War Hound เอาไว้ไม่ให้ออกปฏิบัติภารกิจในช่วงเวลาที่ Great Crusade ยังกินพื้นที่ไม่พ้น Segment Solar Warhound Space Marine เป็นกองทัพที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะชนะกลับมาเท่านั้นฝ่ายตรงข้ามที่ได้ปะทะกับ Warhound Space Marine มีทางเลือกอยู่ 2 ทางคือ 1 ยอมแพ้แล้วตายห่านหรือไม่ก็ยืนหยัดต่อสู้จนกระทั่งสูญพันธุ์และ Space Marine Legion นี้ไปที่ไหนก็ฆ่าเรียบทั้งทหารพลเรือนหมาแมวไก่ในเล้าแม่งฆ่าหมดแถมมีข่าวลือด้วยว่าแม้แต่ทหารเลว Imperial Army มนุษย์ธรรมดาที่อยู่ฝั่งเดียวกันมันก็ฆ่าและด้วยเหตุนี้เองจักรวรรดิจึงไม่จ่ายภารกิจใน Segment Solar ให้ Warhound Space Marine ไปที่ไหนแม่งฆ่ายกดาว Segment Solar นี่ทรัพยากรคนสำคัญครับสภาสงครามแห่งจักรวรรดิก็เลยมอบแต่ภารกิจทำลายล้างให้ซึ่งส่วนใหญ่อยู่นอก Segment Solar Primarch Angron เมื่อเข้ามาปกครองแม่งก็ไม่ยอมทำงานครับเพราะแค้นจักรพรรดิที่ teleport เขาออกมาจนเพื่อน Gladiator ตายห่านยกเซตแถมยังทุบตี Space Marine Legion ของตัวเองระบายอารมณ์ทุกวันถึงขั้นตั้งแต่ Angron มามี Astartes ตายไปแล้วมากกว่า 7 คนหัวหน้าคานกัปตัน War Hound กองร้อยที่ 8 เห็นท่าไม่ดีก็เลยไปคุยกับ Angron แต่ก็ถูก Angron กระทืบจนปางตายแต่ด้วยความทนมือทนตีนของหัวหน้าคาน Angron ก็เลยยอมรับและแต่งตั้งให้คานขึ้นยศนายพลสามารถสั่งการ Warhound Space Marine ได้ทุกกองคานบอก Angron ว่า Father บ้านเกิดมึงมีสนาม Gladiator ใช่ไหม War Hound ของเราก็มีประเพณีคล้ายๆกันกูว่าเราน่าจะทำงานด้วยกันได้นะ Father Angron ได้ยินดังนั้นก็เลยเกิดมีความคิดว่า บางทีได้คุมพวก War Hound เนี่ยมันก็ไม่แย่นะ Primarch Angron จึงสั่งเปลี่ยนชื่อ Space Marine Legion ที่ 12 จากเดิม War Hound เป็น World Eater ตามชื่อกบฏทาสนักสู้ Gladiator เพื่อนของเขาที่ดาว Nuceria และ Primarch Angron ก็ใช้การต่อสู้บนสังเวียน Gladiator ในการฝึก World Eater Space Marine ส่วนการทำภารกิจที่จักรวรรดิจ่ายให้ Angron จะให้ Space Marine ที่ลงไป ปฏิบัติภารกิจในเวลาที่จำกัดครับ สมมุติว่า World Eater มีทั้งหมด 1,000 สมมุตินะครับ ภารกิจทวงคืนดาว1ดวง อาจจะใช้ Astartes 100 ตน และไอ้100 ตนเนี่ยก็ต้องยึดดาวให้สำเร็จในเวลาที่กำหนด ถ้าทำไม่ทัน Angron จะสั่งยิง World Eater ที่เหลือ ชั่วโมงละคนทำให้การปฏิบัติภารกิจของ World Eater Space Marine แทบทุกครั้งจะเป็นการลงไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เพราะกระสุนแม่งเร็วกว่าการเจรจา และถ้าขืนชักช้าทำงานยืดเยื้อ 7-8 วันฝ่ายที่สูญพันธุ์ก็น่าจะเป็น World Eater Space Marine นี่แหละ เพราะว่าตายชั่วโมงละคน มันมีดาวดวงหนึ่งครับ ชื่อดาวเกนนาไม่รู้อยู่ใน segment ไหน ดาวดวงนี้เป็นดาวอาณานิคมที่สวามิภักดิ์ไปแล้ว แต่ตอนหลังเริ่มไม่จ่ายภาษี จักรวรรดิก็ตีไปว่าดาวดวงนี้แม่งกบฏ และส่ง World Eater ของ Primarch Angron ไปจัดการ เมื่อไปถึงทางดาวเกนนาก็ส่งทูตมาเจรจา ทูตบอกฟังก่อนนะจ๊ะนายจ๋าที่อีนี่ไม่จ่ายภาษีอีนี่มีเหตุผล แต่ World Eater ก็ยิง bolter เข้าหัวทูตไป1เม็ดแล้วบอกที่กูยิงมึงกูก็มีเหตุผลเหมือนกัน และสงครามระหว่าง World Eater Space Marine Legion กับกบฏดาวเกนนาก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่ง World Eater ที่ลงมามีเวลาทำภารกิจแค่ 31 ชั่วโมงเท่านั้นครับ แต่ดาวเกนนาแม่งเก่งครับ 31 ชั่วโมงผ่านไปก็ยังเอาไม่ลง ซึ่งก่อนหน้าภารกิจยึดดาวเกนนา Primarch Angron ได้ฝากหมอทหารให้วิจัย Butcher Nail รุ่นใหม่ คือรุ่นที่อยู่ในหัว Angron ตอกใส่หัวใครก็ตายหมดครับ Astartes ใช้ไม่ได้ และช่วงทวงคืนดาวเกนนาเนี่ยหมอทหารวิจัย Butcher Nail รุ่นใหม่เสร็จพอดี และ World Eater ก็ได้รับการอัปเกรดตอก Butcher Nail ใส่หัว และดาวเกนนาก็ถูกทำลายอย่างย่อยยับ ซึ่งการอัปเกรดนี่มีคนไม่ยอมนะครับ และคนไม่ยอมก็นำโดย Space Marine ยศนายร้อยคนหนึ่ง คือ World Eater มีเด็กเก่ากับเด็กใหม่นะครับ เด็กเก่าคือ Space Marine ที่ถูกเกณฑ์มาสมัย Legion ชื่อ War Hound War Hound นี่ส่วนใหญ่เป็นคน Terra ส่วนหลังจากเปลี่ยนเป็น World Eater ก็จะเกณฑ์จาก Nuceria พวกเก่าไม่ยอมโดนตอกหัวครับ เกิดเป็นการสู้กันระหว่าง World Eater ด้วยกันเอง ซึ่งหัวหน้าข่านอยู่ข้าง Primarch Angron ครับ และได้ทำการสังหารพวกที่ไม่ยอมไปจนหมดสิ้น สุดท้าย World Eater Space Marine ก็ถูกหมุด Butcher Nail ตอกหัวกันทั้งหมด และเรื่องการเอาหมุด Butcher Nail ตอกหัว Astartes ก็ถึงหูจักรพรรดิจักรพรรดิได้ยินถึงกับอุทานเย็ดแม่ แล้วบอก Angron ว่ามึงหยุดเดี๋ยวนี้นะไอสัตว์ แต่ Angron ไม่ฟังครับ จักรพรรดิจึงโทรหา Primarch ลิเมลัสแห่ง Space Wolf ให้ไปจัดการ พอ Space Wolf ไปถึง2 Legion รวมทั้ง Primarch ก็สู้กัน ก่อนที่ Angron จะกระทืบลิเมลัสจนล่าถอยไป ต่อมาในช่วง Horus Heresy Warmaster ฮอรัสก็มาคุยกับ Angron น้องชายของปี้คิงว่าจักรพรรดิเปิ้นจัดง่าวว่าคิงว่าจัดการอะหยังกับบาได้เรื่องเอาแต่ใจตัวเก่าก็ตีหนึ่งอย่าว่าจะอั้นจะอี้เลยน้องจายพี่มาเข้ากับปี้ได้ก่อและ Primarch Angron ก็ได้ตกลงเข้าร่วมกับกบฏฮอรัสทันทีต่อมา Primarch Angron และ World Eater Chaos Space Marine ก็ได้เข้าสมทบกับ Word Bearer Chaos Space Marine ของ Demon Primarch Lorgar ที่กำลังตีกับ Ultramarine ที่ Ultramar ก่อนที่ทั้งสอง Primarch ผู้ทรยศจะเดินทางไปที่ Nuceria บ้านเกิดของ Primarch Angron Primarch Roboute Guilliman ก็ตามมาและในจังหวะที่ Roboute Guilliman กับ Angron กำลังตีกัน Butcher Nail ของ Angron เริ่มมีอาการทำท่าจะเสียครับคือถ้าหมุดอันนี้ไม่ทำงานปุ๊บ Angron ตายห่านเลยนะครับเมื่อเห็นดังนั้น Demon Primarch Lorgar ก็เริ่มสวดมนต์และ Angron ก็แปลงร่างเป็น Demon Primarch แห่ง Khorne Chaos God แห่งสงครามและ Demon Primarch Angron ก็กระทืบ Primarch Roboute Guilliman จนล่าถอยไป ต่อมาในวงประชุมฝั่งกบฏก่อนสงครามปิดฉากที่ดาวอูรานอไอการประชุมอันนี้นอกจากฟูกริมที่ไม่มา Angron ก็ไม่มาเหมือนกันครับลอก้าก็บอกเดี๋ยวอาตมาไปตามโยมพี่สาวเองส่วน Angron เนี่ย Primarch พาตูลโบอาสาครับและเมื่อพาตูลโบไปที่ดาวเดลเยกก็พบว่าที่นี่มีคนตายกองกันเป็นภูเขาและ Demon Primarch Angron ก็พุ่งเข้ามาหมายจะเอาชีวิตพาตูลโบแต่พาตูลโบก็พยายามเกลี้ยกล่อม Angron ไอสัตว์อยู่ดาว Nuceria มึงก็เป็นทาสอยู่กับ Chaos มึงก็เป็นทาสเมื่อไหร่มึงจะเลิกต่อด้วยการปรากฏตัวของกองยานแห่ง Ultramarine ลอยลำเหนือน่านฟ้าดาวเดลเยก Angron เห็นก็หัวเราะแล้วบอกพาตูลโบว่าอย่าทำมาเป็น light code ไอหัวท่อมึงเห็นข้างบนนั่นไหมทั้งมึงทั้งกูทั้ง Space Marine จะต้องตายห่านกันทั้งหมดทั้งสิ้นที่นี่แหละพาตูลโบก็เตือนสติตอนดาว Nuceria มึงก็ปล่อยให้พวกตายมาตอนนี้มึงจะปล่อยให้พวกตายอีกเหรอเย็ดแม่ไอ Angron มึงทำอะไรสักอย่างสิวะ Angron ได้ยินก็ทำการเปิด Warp Storm และทั้ง Iron Warrior และ World Eater Chaos Space Marine ก็กระโดดเข้า warp ทะลุไปหาฮอรัสที่ดาวอูรานอทันที ในสมรภูมิปิดฉากที่เทอร่ากองยานของเหล่าผู้ทรยศก็ลอยเต็มน่านฟ้า Angron รอรับคำสั่งลงสู่พื้นผิวไม่ไหวก็เริ่มสังหารลูกน้องตัวเองระบายอารมณ์หัวหน้าขานเห็นท่าไม่ดีเลยบอก Father มาตีกับกูดีกว่าเพราะถ้าขืนปล่อยให้ Angron อาละวาดต่อไป World Eater อาจจะสูญพันธุ์ก่อนลงสู่พื้นผิวก็ได้แต่ตีกันสักพักหัวหน้าขานไม่ไหวครับก็เลยกด teleport Angron ไปโผล่ในยานของ Night Lord และเมื่อถึงช่วงที่พลังจิตของจักรพรรดิอ่อนกำลังลงได้ที่ Night Lord Traitor Space Marine ก็ยิง Angron ออกจากยานลงสู่เทอร่าและเมื่อถึงพื้นผิว Angron ก็ออกอาละวาดมองไปเห็น Primarch แซงกิวเนียสบินอยู่ก็ตะโกนเฮ้ยไอแซงกิวเนียสมึงมาใส่เดียวกับกู Primarch แซงกิวเนียสบอกใส่เดียวพ่องกูไม่ว่างก่อนจะบินไปสมทบกับจุดอื่นและฝั่งล้มเจ้าก็ลุกคืบไปที่ท่าเรือไลออนเกต Demon Primarch Angron ก็ทำลายรถถังและแล้วพลังจิตของจักรพรรดิก็หดเล็กลงเหลือพื้นที่แค่คลุม Imperial Sanctum และ Demon Primarch Angron ก็ได้ปะทะกับ Primarch แซงกิวเนียส Primarch แซงกิวเนียสนี่ตอนนี้นี่สภาพสะบักสะบอมแล้วนะครับจากการปกป้อง The Infinity Gate Divinity Gate คือประตูทางเข้าบัลลังก์ทอง Demon Primarch Angron ก็ชักดาบ และทั้งสองก็บินขึ้นฟ้าสู้กันอยู่บนอากาศ Primarch Sanguinius ถูกแทงทีหนึ่งก่อนที่เขาจะดึง Butcher Nail จนหัว Demon Primarch Angron ระเบิดกลับ Warp ไป หลังจบสงคราม Horus Heresy Demon Primarch Angron และ World Eater Chaos Space Marine ก็เข้าไปอาศัยอยู่ใน Warp ใน Demon World ที่เทพ Khorne จัดไว้ให้ แต่เอาจริงๆ พวกนี้ไม่ค่อยจะอยู่ homeworld ตัวเองได้นานครับ ด้วยความที่เป็นสาวกเทพ Khorne ก็ต้องออกมาหาสร้างความวุ่นวายในมิติกายภาพเรื่อยๆ และ Demon Primarch Angron ก็ปรากฏตัวอีกครั้งในช่วงกลางสหัสวรรษที่ 38 โดยแพ็คคู่มากับ Greater Demon the Berserker เข้าจู่โจมกองยานของจักรวรรดิชิบหายไปกว่า 70 sector 1 sector หนึ่งนี่กินพื้นที่ประมาณ 200 ลูกบาศก์ปีแสงครับ ฝ่ายจักรวรรดิถึงกับต้องงัด Impgard กับกองกำลังหุ่นบังคับมือไททันรวมกันมากกว่า 30 กองออกมาสู้ สุดท้ายฝั่งจักรวรรดิชนะครับ ต่อมาในปีที่ 444 ในสหัสวรรษที่ 41 Primarch Angron ก็บุกเข้าตีดาวอาร์มาเกดอน ฝั่งจักรวรรดิก็จัดอัศวินสีเทา Grey Knight แพ็คคู่มากับ Space Wolf Space Marine Legion Grey Knight นี่ตอนแรกมา 109 นายนะครับ แต่กว่าจะขับไล่ Demon Primarch Angron ไปได้ อัศวินสีเทา Grey Knight เหลือแค่ 13 นายเท่านั้น ส่วนประชาชนทหารเลวที่เสียชีวิตรวมกันนี่หลักล้านครับ และในปีที่ 998 ในสหัสวรรษที่ 41 ดาวอาร์มาเกดอนก็ถูก Orc Warlord กัสกูเมกอูรุกทักก้าเข้าตี สงครามยิ่งใหญ่จน Khorne และ Tzeentch Chaos God เข้ามาเสือก Grey Knight ก็เข้ามา Demon Primarch Angron กับอัศวินสีเทาก็สู้กัน ฝ่าย Grey Knight มีประมาณ 60 นาย บวกกับทหารหัวกะทิ Tempestus Scion ส่วนฝ่าย Demon Primarch ก็มี Bloodthirster 8 ตัว สุดท้ายโคตรพ่อโคตรแม่กองยาน Indomitus Crusade ของฝ่ายจักรวรรดิก็ถูกทำลายลง ต่อเนื่องในสงครามเดียวกัน Demon Primarch Angron ก็ไปตี Blood Angel Space Marine Chapter ที่ดาวคาลิบัน และเขาก็ได้พบกับ Primarch Lion El'Jonson ที่เพิ่งจะกลับมา และสุดท้าย Demon Primarch Angron ก็ถูก Primarch Lion El'Jonson เอาโล่ของจักรพรรดิหัวออกแสง ตัดคอกับจุด save ไป